DarwinNunez ส่งสัญญาณอำลา แฟนลิเวอร์พูลจับตา หลังนาโปลีเตรียมยื่นซื้อ 65 ล้านยูโร โดยเฮนรี่แจ็กสัน ดาร์วินนูนเญซกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้ง หลังมีรายงานว่านาโปลีกำลังเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ เพื่อคว้าตัวกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยไปร่วมทัพ ขณะที่แฟนบอลบางส่วนสังเกตเห็นเบาะแสบางอย่าง ที่อาจบ่งบอกว่าเขาเตรียมอำลาสโมสร 3 ปีแห่งความหวังที่ไม่สุด แม้จะมีช่วงเวลาน่าจดจำและยังคงเป็นขวัญใจของแฟนบอลบางกลุ่ม แต่นูนเยสไม่สามารถทำผลงานได้ตามความคาดหวัง ในฐานะเบอร์ 9 ของลิเวอร์พูลและไม่อยู่ในแผนของอาร์เน่สล็อตสำหรับฤดูกาลหน้า นาโปลีเดินหน้า ข้อเสนอจ่อเข้า คริสบาสโคมจาก The Telegraph รายงานว่านาโปลีกำลังเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ โดยประเมินค่าตัวของนูนเยสไว้ที่ราว 70 ล้านปอนด์ซึ่งสูงกว่าตัวเลขก่อนหน้าที่มีข่าวว่าอยู่แค่ราว 42.6 ล้านยูโร ขณะที่ fabrizioromano เปิดเผยว่านาโปลีตั้งเป้าราคาเปิดที่มากกว่า 65 ล้านยูโร หรือประมาณ 55.4 ล้านปอนด์และกำลังพิจารณาโครงสร้างดีลให้ลงตัว แฟนหงส์จับตาลายเซ็นบนล็อกเกอร์ ในคลิปเปิดตัวมิโลส เทอร์แคส แบ็กซ้ายคนใหม่ของทีม มีแฟนๆ บางส่วนสังเกตเห็นลายเซ็นของนูนเยส บนประตูล็อกเกอร์ในห้องแต่งตัวของสโมสร ขณะที่ของโซเบอร์สไลและดิอาสไม่มีอะไรเขียนไว้เลย หลายคนมองว่านี่อาจเป็นธรรมเนียมที่นักเตะทำเมื่อต้องอำลาสโมสร หรือเป็นส่วนหนึ่งของคลิปอำลาอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้ เวลากำลังจะหมด แม้นูนเยสยังเป็นนักเตะลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการ แต่โอกาสที่เขาจะอยู่ต่อเริ่มลดลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อฟอร์มการเล่นยังไม่แน่นอน การจบสกอร์ยังไม่นิ่ง และดูไม่เข้าระบบของสล็อตเท่าใดนัก จุดหมายใหม่คือเนเปิลอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่เหมาะกับเขา ลีกที่เบากว่า กองเชียร์ที่เร่าร้อน และโอกาสที่จะคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งกับนาโปลี นูนเยสอาจลาจากในฐานะขวัญใจของใครหลายคน แต่ในแง่ของดีลราคาแพงในรอบทศวรรษของลิเวอร์พูลเขานับว่าเป็นหนึ่งในความผิดหวังที่ชัดเจนที่สุด